สวัสดีครับ พบกับช่องนงสาวอุดรหนุ่มหนองบัวครับ วันนี้หนุ่มหนองบัวก็ จะเอา ตะกรุดสายวัดสะพานสูงมา ให้ชมกันอีกครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น ช่วงโควิดก็ไม่สะดวกที่จะไปถ่าย ตามวัด ก็เลยเอา ของเก่าของบูชาที่หนุ่มหนองบัวสะสมไว้ เอามาให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดของ หลวงปู่กลิ่น วัดสะพานสูงนะครับ ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับ เอาละครับ เรามา ชมตะกรุด กันเลยครับ นี่ครับเป็นตะกรุด สายของวัดสะพานสูงนะครับ ดอกนี้เป็นของหลวงปู่กลิ่นนะครับ ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เอี่ยม พอหลังที่หลวงปู่เอี่ยมท่าน ละสังขารไปครับ หลวงปู่กลิ่นท่านก็ เป็นเจ้าอาวาสต่อจาก พระอาจารย์ครับ ตะกรุดดอกนี้ มีความเก่ามากครับ จะเป็น สนิมแบบออกเขียวๆนะครับ จะเป็นคราบ ถ้าเป็น ของเก่าหรือของแท้เนี่ยครับ ของอายุ เกือบ100 ปีได้นะครับ ของหลวงปู่กลิ่น แต่ถ้าเป็นของหลวงปู่เอี่ยม100 กว่าปีครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้อง ขยายให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นคราบเขียวๆ ไม่ค่อยชัด นี่ครับจะเป็นคราบเขียวๆ ถ้าเป็นของ ใหม่ๆนี่จะเป็นเขียวๆแบบเอาอะไรขูดนี่จะหลุดเลยแต่อันนี้เป็นคราบติดกับ แผ่นทองแดงเลยครับ นี่ครับลงรักถักเชือก เชือกจะเก่า ตะกรุดดอกนี้มีความยาว4 นิ้วนะครับมาตรฐานของ พวกนักสะสมที่ แสวงหากันนะครับ3 นิ้วครึ่งถึง4 นิ้วนะครับที่เขาเล่นกัน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับได้4 นิ้วพอดีเลย คือตะกรุด สายสำนักวัดสะพานสูงครับ จะเป็นแบบถักเชือก เหมือนก้นแมลงสาบ จะถักมาถึงตรงนี้นะครับ จะโผล่ก้นไว้ เพราะว่าความเก่าความอะไร มาเกือบ100 ปีก็หลุด ร่อนออกไปครับก็เหลือ จาก ตรงนี้ก็ หลุดเข้ามาเหลืออยู่ช่วงแค่นี้ครับ นี่ครับ คือตะกรุดของวิธีดูนะครับ แยกแยะหลวงปู่เอี่ยมกับหลวงปู่กลิ่นครับถ้าเราตั้งตะกรุดขึ้นมา ตรงๆนี้นะครับ ตะกรุดของท่านของหลวงปู่กลิ่นนะครับ ท่านจะเวียนมาทางซ้ายครับเป็นเกลียวกระบองเวียนมาทางซ้ายครับ สังเกตได้แบบนี้ครับเพราะว่าความเก่าจะใกล้เคียงกันมาก พอกลับด้านตั้งขึ้นมา ก็จะเวียนมาทางซ้ายมือเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมครับท่านจะเวียนมาทางขวา เพราะอะไรครับ เพราะว่า หลวงปู่กลิ่นเนี่ย ท่านจะเคารพอาจารย์มากครับ ท่านจะไม่ ทับรอยอาจารย์พูดกันแบบ ภาษาบ้านๆครับ เวลาท่านเดินท่านยังไม่เดินตามหลังอาจารย์นะครับท่านกลัวไปเหยียบ ทับรอยของพระอาจารย์ท่านจะเดินออกข้างๆนี่คือ ความเป็นมาของหลวงปู่กลิ่นนะครับ แต่หลวงปู่เอี่ยมท่านจะรักลูกศิษย์ของท่านทุกคนนะครับ ผมศรัทธามากจนผมต้องไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ มาเป็น10 กว่าปีแล้วครับกับนงสาวอุดรหนุ่มหนองบัวครับ นี่ก็คือ ตะกรุดของ หลวงปู่กลิ่น สายวัดสะพานสูงครับแต่หลวงพ่อทองสุขนี้จะรักจะไม่เก่า เท่านี้นะครับ เพราะว่า เจ้าอาวาสองค์ต่อไปก็ต่อจากหลวงปู่กลิ่นก็เป็นหลวงพ่อทองสุขครับ นี่ครับสังเกตได้ง่ายครับ รูจะไม่ใหญ่มาก ขนาดจะเท่ามวลบุหรี่นะครับ ขนาดของสายวัดสะพานสูงนะครับ นี่แหละครับ ตะกรุด เดี๋ยวผมจะ ใช้กล้อง พยายามใช้กล้องส่องให้เห็นกันนะครับ นี่ครับจะเป็นคราบเขียวๆคราบเขียวๆจะติดแน่นเลยครับ แต่ถ้าเป็นของใหม่นี่จะเอาใช้เล็บขูดนี่หลุดเลยอันนี้ติดกับเนื้ออะไรไม่ออกครับ ติดมาจากข้างในนะครับซึมออกมา นี่เป็น มาตรฐานความเก่า ของสำนักนี้จะมีคราบเขียวๆแบบนี้นะครับ สังเกตได้ง่ายๆ เอาละครับ หนุ่มหนองบัวก็จบคลิปไว้แค่ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวพูดถึงพุทธคุณหน่อยนะครับ พุทธคุณตะกรุดสายวัดสะพานสูงนี่ครอบจักรวาลเลยครับ ขนาด เสือสมัยก่อน เอามาห้อยนี่ยิงไม่เข้ายิงไม่ออกครับตำรวจนี่ จับตัวยากมากครับเพราะห้อยตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมสายวัดสะพานสูงครับ นี่แหละครับ กันได้สารพัดครับทั้งฟ้าผ่าไฟไหม้ครับ พุทธคุณเด่นไปทางคงกระพันชาตรีครับ ครอบจักรวาลครับ หนุ่มหนองบัวก็ ขอจบคลิปไว้แค่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาอะไรดีๆมาให้ ชมกันก็คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ